บทที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวะ หะระติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตระโขภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพาโยจายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีนัมคัมโม โปถุชชนิโก อนะริโย อนัตถสัญหิโต โยจายังอัตตะ อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อนะริโย อนัตถสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมา วายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขัง อริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกัปปะริเทวะทุกขโทมนุสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจฉังนะละพติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปา ทานักขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภวิภา นันทิราคะ สหคตาตัตระตัตรา ภินันทินีเสยยถีทัง กามตัณหาภวตัณหา ภิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรโธ อริยสัจจังโย ตัสสาเยวตัณหายะอเสสว วิราคนิโรโธ จาโค ปะฏินัสนิสสัคโค มุตติ อนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขัง อริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขัง อริยสัจจังปริญญาตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุ อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปหาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจันปหีนันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกะตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปริทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณ ทัสสนังนะวิสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสัสสมณะพรามณิยาปชายา สุ เทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิ สัมพุทโธปัญจยาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมอิจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากรังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสัสส มณพรามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงญาณัญจะเตปนะเมทัสสนังอุทปาทิอุอกุปปาเมวิมุตติ อายมันติตาชาตินัตถินานา ปุนัพ ภโวติอิทมาโวจะภควาอัตต มนาปัญจวัคคียาภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุงอิมันสมินจะปนะเวยากรณสมิงกัญญ นามานะ อายสมโตโกนทัญญสะวิรชังวีตมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัย ยะธัมมังสัพพันตังอนิโรธกัมมันติ ปวัตติเตจะภะคะวตาธัมมจักเกภูมิมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควาภาราณสิยังอิสิปตานีปิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมณเนนะวาพรหมเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภูมานังเทวานังสัพพังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหารา ชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานัง เทวานังสัทธังมหัวสิ สุสัทธังสุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงยามา นังเทวานังสัทธังสุตวาสุตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิติต วสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวส วัตตีนางเทวาสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวารัตถมนุสสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติ ตัง อปติวัตติยา สมเนนะวา พรหมเนนะวา เทเวนะ วามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตหะคะ เนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธอัปภคุอัปภคัตคัจฉิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุหิสังกัมปิ สัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปนาอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโส โลเกปาตุระโหสิ อิติ กัมเมวะเทวานัง เทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานัง อุทาเนสิอัญญาสิวัตโก โกนทัญโย อัญญาสิวโต โพโกนทัญโยติอิติหิอัง อายสัมมโต โกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมา วิชาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโยสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปะคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวูปสเมนตุเต สังกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปะหุเนยังสังฆเตเชนะโสถินา นัสสันตุอุป ทวาสัพเพ โลคาวูปสเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาชนากตาพุทธา เชตวามารังชสวาหานัง จตุสัจจาสพังละสัง เยปิวิงสุนราสิภา ตันหังกราทโยพุทธา อัตถวีสติ นายกา สัพเพพานัตตวนิโน ไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุระอุระสัมภคุณากโร หาทะเยเมมนุ อนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเกทักขิเน สวะเนไมหังอาสุงอานัตต ลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวปกังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมะเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนย นิทัง ปฏิถาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศิวลี เถราปัญจะอิเมชาตานะลาเตติมะ กามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตา ชินะสาวกา เอตาสิติเทวเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีเล สีละเตเชนะอังคะมังเคสุ สันทิตาตระนังปุริโต อาสีทักขิเนเมตตสุตกัง ธชคังปัญชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธมะขันธโมนะละปริ ปริตัญจะอาตานาติยะสุตตะกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันติตา ชินานาวะละสังยุตตาสัตตปาก การะลังกตา วาตาปิตาสัท ทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัตมา อาเสธา วินะ ยัง ยันตุอนันทิ อนันตชินะเตชะสา วสุโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทปัญชเล สัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชฌัมหิ วิหารันติมหิตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตา ลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมภินิ มิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตะโครัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกะมะพิยุชิตะสัพพลติงโคลัมปนาละวะกะมะขะมะ ทัตทยักขังขันตีสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาขีลิง คชวลังอาติมัตต ภูตัง ทาวคิจักกะ มัสสนีวะสุทธาลุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิขะ ตะขะ คะมะ ติอัตถสุทธาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อภิสัมพุ อภิสังคตามะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวากถมุทรังอิวะคัพพินิยา จินจายะทุทะ วจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาภิโลปิตมะนัง อาติอันทภูตังปัญญาปทีปัจฉลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทมุชคังวิพุทังมะหิตาทิงปุตเตนะเทระพุช เคนะทัส มาปยัจจันโต อิทูปเทสะ วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิฏฐิพุช เคนะสุทธัทธ หัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติ มิอิมิทิภกาภินานัง ญาณาคเทนะ พิวิธี วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเนสารเตมัตตันทีหิตวานะเนกวิธิวิธานิจุปัตถวิธานิ โมกขังสุขังอธิคะเมยะนาโรสมัญโย มหาการุณิโกนาโถมหิตาสัพพ ปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตนัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวัง นี่ล่ะเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุโมหุสุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปัทคินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทคินังปัทคินังมโนกัมมังปทินีเตป ทักขินาปัทคินานิกตวานะละพันตัตเถปัทคิเนภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสธิภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพโสธีภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสธีภวตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาร วาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตา โสตถิงกโรนเตถะวิหารมันทะเล เทราจะมัจจา นวกามจะมะภิกขโว สาระวิกา ทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานุนะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สักเสสังเสข ทชาตาอัฐโวปะปาติกานียานิกังธัมมวโร ธัมมวรังปฏิจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ฐานตุ จิรังสตังธัมโมธัมมัทธรา จะปุคลาสังโฆโหตุสมัค โควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัต ธัมโมสัมเพปิธัมมจริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวติ ทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพเปปนิโน พุทธศาสเนสังมา ทารังปเวชฉันโตกาเลเวโทปวัสเส สุสัตุ วุฒิภายาวายะ สัตตานังสมิทังเนตุ เมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนประชัง รักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวะเอตาวาตะเอตวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัม ปติสัทธิยา ทานังทนันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสองสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสามสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสี่สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานังจะเตเชนะสักขังพันธามิสัพพโสห้าสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสหกสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสเจ็ดสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสแปดสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสเก้าสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะสะ รักขังพันธามิสัพพโสสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าพ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาสาธุ ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาสังฆธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งผลถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากทุกโศกโรคภัย ทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคมารทั้งหลายสมบูรณ์ด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขภละเทินขออนุโมทนาบุญให้ครอบครัวยศเศรษฐีทุกท่านด้วยเทินสาธุ